สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ วันนี้มีประกาศฉบับล่าสุดนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเตรียมรับมือพายุฤดูร้อน มาดูประกาศฉบับล่าสุดในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 6-8 มีนาคม 2568 ฉบับที่ 4 นะครับวงเล็บ 47/2568 ทั้งนี้ในช่วงวันที่ 6-8 มีนาคม 68 บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ทั้งนี้จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้นะครับ วันที่ 6 มีนาคมก็คือพรุ่งนี้ประกอบไปด้วย 1 จังหวัดพิจิตร 2 พิษณุโลกและก็ 3 เพชรบูรณ์ 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบไปด้วย 1 จังหวัดเลย 2 หนองคาย 3 บึงกาฬ 4 อุดรธานี 5 สกลนคร 6 นครพนม 7 กาฬสินธุ์ 8 มุกดาหาร 9 ขอนแก่น 10 มหาสารคาม 11 ร้อยเอ็ด 12 ยโสธร 13 อำนาจเจริญ 14 นครราชสีมา 15 บุรีรัมย์ 16 สุรินทร์ 17 ศรีสะเกษแล้วก็ 18 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีและก็สระบุรี 3 จังหวัด ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราด วันที่ 7 มีนาคม 2568 ภาคเหนือนะครับ 1 จังหวัดตาก 2 กำแพงเพชร 3 พิจิตร 4 พิษณุโลกและก็ 5 เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 จังหวัดชัยภูมิ 2 ขอนแก่น 3 มหาสารคาม 4 ร้อยเอ็ด 5 นครราชสีมา 6 บุรีรัมย์และก็ 7 จังหวัดสุรินทร์นะครับ ภาคกลาง 1 จังหวัดนครสวรรค์ 2 ลพบุรี 3 สระบุรี 4 สิงห์บุรี 5 อ่างทอง 6 พระนครศรีอยุธยา 7 สุพรรณบุรี 8 ราชบุรี 9 นครปฐม 10 สมุทรสาคร 11 สมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีและก็สมุทรปราการ วันที่ 7 มีนาครับ ต่อไปวันที่ 8 มีนาคม ภาคตะวันออกนะครับ ยังเป็นวันที่ 7 นะครับเดี๋ยววันที่ 7 ต่อก่อนภาคตะวันออกนะครับ 1 จังหวัดนครนายก 2 ปราจีนบุรี 3 สระแก้ว 4 ฉะเชิงเทรา 5 ชลบุรี 6 ระยอง 7 จันทบุรีแล้วก็ 8 ตราดนะครับ ภาคใต้ 1 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 2 ชุมพรนะครับนี่คือในช่วงวันที่ 7 มีนาคม วันที่ 8 มีนาคมนะครับภาคกลาง จังหวัดสุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรนะครับจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือที่ 023994012 113 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประกาศณวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2568 เวลา 17 นาฬิกาทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปอีกครั้งในวันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2568 เวลา 5 นาฬิกานะครับ นี่คือประกาศฉบับล่าสุดในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับในส่วนของ กรมอุตุนิยมวิทยาซึ่ง ในระหว่างที่วันนี้ประเทศไทยอุณหภูมิกำลังร้อนจัดนะครับจะเห็นว่าด้านบนมีในส่วนของ มวลอากาศเย็นนะครับที่เกิดจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความเย็นลงมาปะทะกับอากาศร้อน ในวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ส่งผลทำให้ มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น แล้วก็ประกอบกับมีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดสอดเข้ามานะครับทำให้เกิดแนวปะทะระหว่างลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวกับ ลมหน้าร้อนก็คือลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ เกิดเป็นพายุฤดูร้อนนะครับเริ่มเห็นผลในวัน ที่ 6 นี้นะครับวันที่ 6 ก็คือพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือหลังจากนั้นอากาศจะเริ่มเย็นลงนะครับถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่านี่นะครับมีมวลอากาศเย็นเคลื่อนลงมาปะทะ กับอากาศร้อนนะครับส่งผลทำให้พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ในหลายพื้นที่แล้วก็มีประกาศฉบับล่าสุดนะครับ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนฉบับที่ 3 นะครับวงเล็บ 24/268 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีผลกระทบบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 6-7 มีนาคม 268 ทั้งนี้ในช่วงวันที่ 6-7 มีนาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทั้งนี้จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้นะครับวันที่ 6 มีนาคม 1 จังหวัดเลย 2 หนองคาย 3 บึงกาฬ 4 อุดรธานี 5 สกลนคร 6 นครพนม 7 กาฬสินธุ์ 8 ขอนแก่นแล้วก็ 9 มหาสารคามนะครับนี่คืออีสานตอนบนนะครับน่าจะครอบคลุมเกือบทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้เกือบทุกจังหวัด วันที่ 7 มีนาคม จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นและก็มหาสารคามนะครับ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย และให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ทั้งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นและก็ชัยภูมิ ประกาศณวันที่5เดือนมีนาคมพ.ศ. 2568 เวลา 18 นาฬิกาครับก็ประกาศล่าสุดเช่นเดียวกัน นี่คือประกาศแจ้งเตือนจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะให้ระวังในส่วนของพายุฤดูร้อน มาดูข้อมูลอินโฟของทางด้าน ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน คำเตือนนะครับคำเตือนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงขณะเกิดฝนฟ้าคะนองเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง เพราะฉะนั้นก็วันที่ 6 มีนาคมประกอบไปด้วยเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคาม วันที่ 7 มีนาคมบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนะครับ นี่คือประกาศแจ้งเตือนจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฉบับล่าสุด ในช่วงหัวค่ำวันนี้ แล้วก็ ในช่วงพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่ 6 เนี่ย ก็จะเป็นแนวปะทะนะครับเดี๋ยวดูช่วงเช้า ก็จะเริ่มมีในส่วนของกลุ่มฝนในโซนทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคอีสานก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของ ลักษณะสภาพอากาศวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือน แล้วก็ถ้ามาดูอินโฟกราฟิกนะครับในช่วง 18 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่ง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดโดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง เป็นระยะเวลานานขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วย ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 15-24 องศาสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นจังหวัดยโสธรนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดลพบุรีสระบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะครับอากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-38 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไป อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่เน้นจังหวัดกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ มีเมฆบางส่วนฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ แล้วก็เน้นจังหวัดเพชรบุรียะลาและก็นราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส จะมีในส่วนของพื้นที่ที่เสี่ยงพายุฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงรอบหัวค่ำวันนี้ ประกอบไปด้วยอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานียโสธรศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาลพบุรีสระบุรี ราชบุรี สระแก้ว ชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ นี่คือในส่วนของค่ำนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุดนะครับที่ท่านผู้ชมต้องเฝ้าระวังในส่วนของ พายุฤดูร้อนนะครับในช่วง เริ่มมีผลวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่อนข้างจะถี่นิดนึงนะครับส.เกษตรวันหยุดก็ นำมาอัปเดตข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้รับชมครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ ภาพถ่ายทางดาวเทียมในช่วงรอบค่ำนี้นะครับเดี๋ยวดูภาพถ่ายทางดาวเทียมค่ำวันนี้ ก็จะเห็นนะว่าข้างบนเริ่มที่จะมีมวลอากาศเย็นเริ่มที่จะแผ่ลงมานะครับ เกิดแนวปะทะ โดยฝนเริ่มแล้วนะครับบางพื้นที่โซนทางด้าน ประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือทางด้านประเทศเวียดนามนะครับเวียดนามแล้วก็สปป.ลาวแล้วก็กัมพูชานะครับ น่าจะเริ่มมีในส่วนของกลุ่มฝนแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของประเทศไทยมวลอากาศเย็นก็จะแผ่ลงมามากขึ้นนะครับ ก็เตรียมรับมือในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ยังมีเวลาเตรียมตัวนะครับในส่วนของ สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับควรจะระมัดระวังการป้องกันสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงถ้าดูแผนที่อากาศพื้นผิวนะครับในช่วงรอบค่ำวันนี้ ก็จะเห็นนะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำยังปกคลุมประเทศไทยอยู่คลื่นความร้อนนะครับ ยังคงปกคลุมประเทศไทยอยู่แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีมวลอากาศเย็นหรือว่าความกดอากาศสูงนะครับเริ่มที่จะแผ่ลงมาปะทะ ในบางพื้นที่แล้วทำให้ ก็จะส่งผลให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับเป็นประกาศฉบับล่าสุดในวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ